สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอีกแล้วกับ Jinx นะคะ chapter ที่ 43 มาแล้วค่ะ เป็น chapter แรกของปี 2024 สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ ปังๆ นะคะ มาค่ะ คลิปเราจะยาวหน่อยค่ะ อยากได้ spoil แบบเนื้อเน้นๆ นะคะ ต้องไป TikTok นะคะ เพราะของเราน่ะยาวค่ะ <laughs> แล้วก็อาจจะใส่อารมณ์ความคิดเห็นลงไปด้วยนะคะ ขออภัยด้วย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มี spoil นะคะคำเตือนคำเตือนแอดแอดเออนั่นแหละ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าหมอดันของเราคิดย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ว่าแบบกับคู่นอนเก่าบักจูนั่นน่ะ You and I are not different เธอกับฉันนี่มันไม่ต่างอะไรกันหรอกนะ มันก็ยืนเท้าสะเอวแล้วก็แบบพูดใส่หน้าลูกเราน้ำลายกระเด็นไปเลยค่ะ บอกว่าสำหรับเขาน่ะ พวกเราก็เป็นแค่เครื่องมือนะ ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้นหรอก หมอดันเราก็ขี่จักรยานไปแล้วก็คิดไปแล้วก็คิดถึงหน้าบักจูไปหัวใจเต้นแรงตะดำตะดำตะดำไปนะคะ เนี่ย you're nothing more than a tool นายน่ะ มันไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่อะไรสำหรับฉันหรอกนอกจากเครื่องมือในการกำจัด jinx ของฉัน อะไรอย่างนี้ นึกถึงหน้าบักจูที่มันเคยพูดไว้นะคะ แล้วก็ get the ฟักแฟงแตงโม out of my sight ก็คือไปให้พ้นหน้าฉันนะแบบหนีไปอ่ะหลีกไปอะไรอย่างนี้ เออนั่นแหละ ฉันไม่ต้องการมันอะไรอย่างนี้ก็คิดไปถึงเวลาที่บักจูมันใจร้ายแล้วก็อารมณ์ร้อนใส่อันนะ ลูกเราก็นึกถึงหน้ากับสลับกับอีกคู่นอนเก่า ว่าเมื่อไหร่นะที่เขาอ่ะ เบื่อนายแล้วนะเขาก็จะเขี่ยนายทิ้งอะไรอย่างนี้ ลูกเราก็แบบคิดหนัก เขี่ยฉันทิ้งหรออะไรอย่างเงี้ยก็น่าเศร้า เศร้าไปเศร้ามา ขี่รถตำหิน โอ๊ยล้มแควกลงค่ะ อือหือจักรยานล้อฟรีเลย แล้วก็โอ้โห ล้มแรงไม่แรงก็จนกางเกงขาดแบบสูโอ้โห เข่าถลอกสงสารลูกจังเลย หมอเอ้ย หนูคะไม่ใช่เวลามาคิดถึงผู้ชายนะ <laughs> คิดถึงแต่ผู้ชายเป็นไงล่ะคะเนี่ยล้มเลยไม่เอานะเนี่ย แล้วทีเนี้ย หมอเราอ่ะ ก็คิดนะคะว่าฉันไม่อยากจะยอมรับมันเลยอ่ะ แต่ว่าในลึกๆของหัวใจแล้วอ่ะ ฉันก็รู้ว่ามันคือความจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยกมือสองข้างขึ้นมาเลือดเต็มเลยค่ะ โอ๊ยล้มคุบค่ะ ล้มคุบหนู ไม่เป็นไรนะอมมารูอมมารูขึ้นภูมันตายมาแล้วหายเพียงเพียงค่ะ เดี๋ยวเป่าให้ค่ะ เดี๋ยวแม่เป่าให้ <laughs> แล้วก็แบบ เนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอแน่เลย ไม่ใช่ มันเป็นเพราะหนูคิดถึงผู้ชาย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็แบบถึงแม้ว่าฉันแบบจะแกล้งทำเป็นแบบไม่สนใจคำพูดของอีคู่นอนเก่าอะทำเป็นเหมือนว่ามันไม่ได้รบกวนจิตใจของฉันอะแต่ว่าที่จริงแล้วอะ they do they do ก็คือแบบว่ามันรบกวนจิตใจของฉัน เออ นั่นแหละ แล้วลูกเราก็แบบว่า ใช่ว่าฉันจะไม่รู้สักหน่อยอะว่าคุณจูเขาเป็นแบบนั้นน่ะ ฉันรู้แล้ว ฉันรู้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย ลูกเราก็ตัดพ้อในหัวใจ เจ็บจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบจูงจักรยานของเรา จูงจักรยาน แล้วก็เดินไปด้วยหน้าตาเศร้าสร้อยสงสารลูกฉันจังเลยสูหืม นั่นแหละ แต่ว่าก็ดีแล้วที่ลูกเราได้สติขึ้นมาค่ะ แล้วเขาก็เลยแล้วลูกเราก็แบบว่า ดังนั้นแล้วทำแล้วยังไงล่ะ แล้วทำไมมันถึงแบบ hard to brush off brush off ก็คือแบบปัดออกไปจากหัวของฉัน ขจัดมันไปจากหัวของฉันไม่ได้เลยฮะคำนั้นน่ะ แล้วก็ตัดมาตอนที่กำลังนวดให้บักคุณจูค่ะ นั่นแหละ แล้วบักคุณจูก็นอนแผ่กล้ามอยู่ค่ะ เป็นกล้ามปูอยู่แล้วก็แบบหน้าดูเจ็บปวดนะ หมอดันเราก็บีบบีบไปข้างซ้ายนั่นแหละ นวดข้างซ้าย ข้างที่มันเจ็บนั่นแหละ นวดไปนวดมานะ แล้วก็บอกว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับคุณจู เชิญนั่งได้เลยครับคุณจู อะไรอย่างเงี้ยก็พยุงกัน เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำต่อหลังจากที่คุณอ่ะฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะ เพราะหมอดันเราอ่ะทำให้บักจูเนี่ย ยืดเส้นยืดสายให้ ก่อนซ้อมกับหลังซ้อมใช่ไหมอันนี้คือก่อนซ้อม ทีเนี้ย <laughs> ทำไปทำมาบักจูก็แบบตลกมากเลยอ่ะ หน้ามันก็แบบ what is this นี่อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แบบเห็นสีแดงที่แขนตัวเองอะนะ ก็คือเลือดลูกเราเนี่ย ลูกเราก็แบบว่า โอ้โห ขอโทษครับคุณจู มันต้องเป็นมาจากมือผมแน่เลยอะ my hand น่ะแน่เลย แล้วก็พลาสเตอร์อะเต็มมือลูกเราเลยสูอุ้ยทำแผลไม่เป็น มันต้องพันแผลนะลูกใส่พลาสเตอร์ไงมันจะไม่หายไหมล่ะ แล้วหน้าบอกคุณจูก็แบบตลกมากเลย คือมันมองอย่างเงี้ย <laughs> หน้าบักจูเวลามันสงสัยหรือว่าเวลามันโมโหอะเราว่ามันตลกอะเออ แล้วก็ลูกเราก็เลยแบบกระวนกระวายกระวีกระวาดนะก็แบบว่าเนี่ยมามาเดี๋ยวผมเช็ดให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเช็ดเช็ดเช็ดแขนให้ แล้วก็หน้าคุณจูรูปเนี้ยเราต้องเอาขึ้นค่ะทุกคน หน้าคุณจูรูปนี้คือหล่อมาก นอกจากหล่อแล้วในความหมายของหน้าหล่อเนี่ยก็คือว่าคุณจูแบบ มันไม่โมโหอ่ะ ปกติมันต้องตาเหลือกแล้วก็แบบหยิ่งแข้วหยิ่งฟันเลยใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันหน้ามันดูอ่อนโยนละมุนอ่ะเหมือนมันแบบสงสัยว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรานะ เกิดอะไรขึ้นกับหมอคิมดันอย่างเงี้ยคือแบบเป็นหน้าที่ละมุนอ่ะแทนที่จะโกรธเป็นหน้าละมุนฉันแบบเขินมากแล้วก็แบบทำหน้านี้ทำให้ใจเต้นตุบๆทำให้เรารู้ว่าแบบมันต้องเป็นห่วงลูกเราแน่เลย แล้วก็เสียงออดเสียงกิ่งค่ะดิ้ง ห้องพักอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนโค้ชจะบอกนะคะว่าโอเคทุกคนได้เวลาอาหารเย็นแล้วเด็กๆoff you go ก็คือแบบไปกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบ yes sir แล้วโค้ชก็เลยแบบมีเด็กคนหนึ่งถามโค้ชนะว่าแบบ what about แบบ Doc Dan อะแล้วหมอดันล่ะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าบักจูตรงนี้ก็คือแบบหล่อมากมองลูกเราแบบ เป็นหน้าละมุนอะคือมันไม่ได้โกรธลูกเรานะว่าลูกเรานอนอะ chapter ที่แล้วลูกเรานอนหลับมันยังแบบ what the fuck แฟงแตงโมอยู่เลยมันยังสบถคำหยาบแต่ครั้งนี้มันไม่สบถอะทุกคน แล้วคนหนึ่งก็เลยบอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยหมอดันอะแบบ skip dinner ก็คือแบบไม่กินอาหารอะอดข้าวไม่กินข้าวเย็นเลยอะแล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ยแบบไม่กินข้าวแต่เอาเวลากินข้าวไปนอนว่างั้นเถอะก็เลยแบบว่าปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปเถอะปล่อยหมอดันให้นอนไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วบักจูมันก็มอง หน้าหมอดันเราก็หลับปุ๋ยเลยอะเหมือนเหนื่อยเหมือนคนเหนื่อยล้ามากอะแล้วหน้าบักจูเนี่ยก็หล่อมาก มันเป็นหน้าที่แบบว่าเหมือนมันเป็นห่วงนะทุกคนเหมือนมันแบบสงสัยว่าแบบเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเขาอย่างเงี้ยแล้วก็คิ้วขมวดอะเหมือนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นห่วงน้อยๆอยู่ใน มีความเป็นห่วงมีความกังวลอะฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันไม่โมโหอะเออ ก็เลยแบบ อุ๊ย เธอเป็นห่วงลูกฉัน เธอรักลูกฉันละสิอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัดภาพมาที่ก่อนงานวันเกิดของคุณจู1วันนะคะทุกคนหมอดันเราก็ได้รับกล่องของขวัญแล้วน่าจะเป็นพวงกุญแจนั่นแหละ หมอดันเราก็แบบพูดในใจว่าแบบเออเนี่ยโชคดีจังเลย มันมาได้ทันเวลาพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่า but it's over the top to give him given you already received so many ก็คือแบบมันจะเกินไปหรือเปล่านะ over the top อะเกินไปหรือเปล่าที่จะให้ของขวัญเขามันจะมากเกินไปไหมเพราะว่าบักจูอะบักคุณจูมันก็ได้ของขวัญมาเยอะแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ลูกเราก็แบบว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันแบบ I want to do this for him อะก็ฉันอยากทำให้เขาอะได้เยอะแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ลูกเราก็เลยเปิดกล่องของขวัญมา พอเปิดมาแล้วทุกคน มันก็แบบว่า โอ้ แบบ even come with the birthday card อะก็คือแบบอุ้ยได้แบบการ์ดวันเกิดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยลูกเราก็คิดแล้วก็หน้าแดงนะแล้วก็แบบว่าI guess แบบ I could write him a message แบบฉันจะเขียนข้อความเขียนการ์ดวันเกิดให้เขาดีกว่า แล้วลูกเราก็นั่งตั้งใจเขียนเลยจ้ะแล้วเขียนไปหน้าแดงไปนะ เขียนจดหมายให้ผู้ชาย <laughs> ดูเหมือนจะเขียนยาวด้วยอะแล้วทันใดนั้นนะคะ แครกค่ะ คุณจูมันก็แบบเปิดประตูเข้ามาแล้วก็แบบคินดัน hey aren't you leaving for work ฮะ get a move on ก็คือแบบไม่ไปทำงานเหรอ เนี่ย get a move on ก็ไปได้แล้ว ลูกเราก็แบบรีบซ่อนจดหมายเลยเดี๋ยวผู้ชายเห็นเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบ yes yes I'm coming มาแล้วครับอะไรเงี้ย hurry up เร็วๆเข้าไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวาบมาที่ยิมนะคะทุกคน พอมาถึงในยิมเราก็แบบพับ แบบโอ้โห ทุกคนมาเซอร์ไพรส์อ่ะ แบบพับกระดาษพับอะไรริบบิ้นเต็มเลยอ่ะ แล้วหน้าบักจูก็คือแบบ ไม่ได้มีความเซอร์ไพรส์อะไรเลย หน้ามันก็คือแบบเหมือนแบบ อะไร อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ลูกเราเหมือนกับเป็นเจ้าของวันเกิดก็คือ reaction แบบตาโตแบบฮะเหวอเลยอะคือแบบลูกเราน่ารักมาก แล้วทุกคนก็แบบ happy birthday happy early birthday แจ็คยองฮยอง สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ พี่ขยอง พี่จู อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ทุกคนก็แบบว่าหัวเราะหัวเราะกันแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์ <laughs> แล้วก็แบบว่าพวกเรารู้นะคะว่าวันพรุ่งนี้พี่จูต้องแบบยุ่งมากๆแน่เลยเนี่ย พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าจะ throw the party today ก็เลยจะจัดงานปาร์ตี้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือเค้กแล้วก็มีหมวกแล้วก็มีแว่นตาแบบโอ้ยแกตลกมากเลยอ่ะทุกคนแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าไม่มีทางที่พวกเราจะพลาดโอกาสในการแบบอวยพรวันเกิดแล้วก็ฉลองวันเกิดให้กับ backbone of team back backbone ก็คือแบบกระดูกสันหลังอะกระดูกสันหลังก็คือเป็นหัวหน้าทีมเป็นตัวพ่อของทีมว่างั้นเถอะเออนั่นแหละ แล้วก็บอกว่า the great Jaekyung ก็คือแบบผู้ชายที่ดีเลิศผู้ชายที่แบบประเสริฐศรีนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ happy birthday อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะ <laughs> แล้วก็ขำ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Jaekyung dear Jaekyung ด้วยนะ <laughs> Happy birthday to you ทุกคนว่าฮู้แล้วก็แบบใส่หมวกให้มันค่ะ แล้วก็แบบเอาแว่นตาใส่ให้มัน ซึ่งแว่นตานั้นน่ะตลกมากเลยนะแก ฉันอยากเห็นด้านหน้ามากเลยว่ามันใส่แล้วเป็นยังไงอ่ะเออ หมอดันเราก็เหงื่อตกเลยแบบผู้รู้ชะตากรรมว่าแบบเออมันต้องโกรธแน่อะไรอย่างเงี้ย ผู้รู้ใจผัวนะคะ ทีเนี้ย ทุกคนก็เลยแบบว่า อึ้งหลังจากที่บักจูพูดว่า "Are you kidding me?" คือแบบพูดเสียงต่ำเลยค่ะ ว่าแบบนี่ล้อกันเล่นใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบอึ้งค่ะ เหมือนแบบ time เวลาหยุดเลย แล้วก็มาเป็นหน้าแบบพระอรหันต์ของบักจูเนี่ยค่ะ ทรงพิโรธแล้วก็สู้ <laughs> แล้วมันก็แบบว่า "What the นรก is all this? Like, what the hell is all this?" แล้วมันก็แบบนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> แล้วมันก็ถอดหมวกออกแล้วก็ถือแว่นตาที่มีคำว่า Happy Birthday แล้วก็มีเทียนออกอะโคตรฮาแล้วมันก็เลยแบบ ทุกคนก็เลยแบบ เออเออพวกเราแค่อยากจะทำให้แบบว่า light up a bit อะ light up ก็คือแบบทำให้สว่างไสวทำให้มันสนุกอะทำให้มันสนุกขึ้นแค่นั้นเองครับ พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราแค่อยากจะเซอร์ไพรส์อะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบหมอดันเราก็เหงื่อตก ลูกเราคือเป็นกระต่ายตื่นตูมมากสูกลัวอีกแล้วอะก็บอกว่า อุ๊ย คุณจูโกรธจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทันใดนั้นนะแกฉันโคตรขำอะมีมือมือหนึ่งนะคะ แล้วก็ป้ายเค้กแล้วก็เอามาใส่ต้วยหน้าบักจูก็สู้ <laughs> ทั้งๆที่มันกำลังโกรธอยู่แล้วทุกคนกำลังกลัว แต่มีคนคนนึงแบบเอาเค้กมาป้ายหน้ามันแล้วก็แบบฮะ บักจูก็แบบ งง ทีเนี้ยก็เป็นโค้ชโจเซฟฉันต้องเอาหน้าขึ้นให้พวกแกดูแล้วเพราะฮามาก หน้ามาแบบนิ่งๆอ่ะมาแบบเงียบๆอ่ะ แล้วก็แบบ เออ เนี่ยเฮ้ <laughs> แล้วก็บอกเหมือนพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเว้ย พ่อก็บอกว่า "Don't get your panty in a bunch" ก็เป็นสแลงนะคะ ที่แปลว่า อย่าเอากางเกงในผู้หญิงมาใส่ก็คือเวลาผู้หญิงใส่เหมือนกางเกงในมันจะรัดตูดเหมือนจีสติงอะแล้วพอรัดตูดแล้วมันจะทำให้หงุดหงิดรำคาญทำให้โกรธทำให้แบบอารมณ์ไม่ดีไม่สบอารมณ์ว่างั้นเถอะนั่นแหละเขาก็เปรียบเทียบแบบนั้นว่าแบบเนี้ยอย่าแบบใส่กางเกงในผู้หญิงได้ไหมอย่ารำคาญเนี่ย Can you just enjoy it น่ะ Can you just let it go this time ก็คือแบบทำให้มันแบบเป็นไปอ่ะ เออ ไปมีความสุขได้ไหมแบบ ไม่รู้จะแปลไงช่างเถอะเออนั่นแหละ แล้วทีนี้ <laughs> ก็แบบ enjoy enjoy หน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยโค้ชก็เลยบอกว่าเนี่ย พวกเขาอ่ะเตรียมงานกันเนี่ย เตรียมงานกันหนักมากเลยนะเนี่ยกว่าที่จะแบบ set this up อ่ะเออเนี่ยมันต้องเตรียมงานเยอะแยะมากมายอ่ะฉะนั้นก็อย่า be mad ก็คืออย่า upset อย่าโมโห อย่าโกรธพวกเขาเลยอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็แบบหน้างอคอตกอะแก แล้วก็แบบเศร้าอะเออ แล้วทีนี้บักจูก็แบบเช็ดเค้กออกแล้วก็แบบ เฮ้ยสบถอีกแล้ว ฟักแฟงแตงโมใช่โยโหฮิวมันสบถคำฟักแฟงอีกแล้วอะทุกคนนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยโค้ชก็เลยบอกว่าเนี่ยกินกินเข้าไปซะ กินเสร็จแล้วเนี่ยจะได้กลับจะได้รีบไปซ้อมอะไรเงี้ย หน้าบักจูแบบโคตรแบบตลกอ่ะน่าเอ็นดูมากน่ารัก มันก็เลยหยิบสตรอเบอรี่แล้วก็มากินอ่ะ เหมือนแบบลูกที่โดนพ่อด่าแก <laughs> ก็น่ารักมาก เออ แล้วทุกคนก็เลยบอกว่าใช่ใช่พี่พี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วหน้าโค้ชก็แบบตลกมากเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู หน้าโค้ชก็แบบว่าทุกคนวันนี้หลังจากซ้อมเสร็จอะเราจะมีปาร์ตี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยโค้ชก็บอก บักคุณจูเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงเองแล้วก็เลี้ยงเนื้อเกรด A ด้วยเลี้ยงเนื้อแบบดีอะแล้วทุกคนก็แบบว้าวเนื้อเนื้อ beef beef อะไรเงี้ยทุกคนดีใจมากเลยแล้วบักจูมันก็แบบหน้าขึ้นเลือดอีกแล้วมันโกรธอีกแล้วอะ Who the fuck แฟงแตงโม decide that อะไรอย่างเงี้ย ใครมันเป็นคนตัดสินใจว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทุกคนก็แบบโอ้พี่จูดีที่สุดในโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนหมอดันเราก็คิดนะว่าเอ้ยทุกคนมีความสุขมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปแย่งกันกินเค้กนะเว้ยว่าแบบเนี่ยขอฉันกินสตรอเบอรี่ได้ไหมขอคำนึงอะไรเงี้ยหมอดันเราก็แบบว่าทุกคนตอนเนี้ย enjoy มากเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยทุกคนแบบ worry แล้วก็คิดหนักมากกับอาการบาดเจ็บของคุณจูอ่ะเออแต่ตอนเนี้ยหลังจากวันเนี้ยหวังว่าทุกคนแบบจะผ่อนคลายได้บ้างนะอะไรอย่างงี้ ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยหมอดันมากินเค้กด้วยกันสิครับหมอดันก็เลยบอกโอเค หลังจากนั้นนะทุกคนซ้อมเสร็จทุกคนก็จะไปกันที่ร้านเนื้อย่างนะคะเหมือนจะเป็นร้านเดียวกับตอนที่ไปเลี้ยงต้อนรับหมอคิมดันเราเลยอ่ะ นั่นแหละบรรยากาศเหมือนกันแล้วทุกคนก็ชนแก้ว Happy Birthday for แบบพี่จูครับอะไรเงี้ยแล้วก็ cheers กันแล้วทีเนี้ยน้องใหม่ไอหัวแดงหัวส้มเนี่ยก็เลยบอกว่า อ๋อพี่จูเนี่ยไม่เคยที่จะแบบพักผ่อนเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย Can he อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า บักจูมันไม่เคยจะ relax ไปปาร์ตี้เลยปกติมันไปซ้อมแล้วก็กลับบ้านซ้อมกลับบ้านเหมือนชีวิตมันไม่มีอะไรที่จะผ่อนคลายหรือว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยกับเขาเลยอะไรอย่างงี้เออน้องเขาก็พูดแล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาแบบจะไม่ดื่มจริงๆเหรอครับวันเนี้ยแต่ว่ามันคือวันเกิดของเขานะเพราะว่าคนเจ้าของวันเกิดก็ต้องดื่มใช่ไหมล่ะแต่บักจูมันไม่ดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละมันรักสุขภาพแล้วทีเนี้ยโค้ชก็เลยแบบว่าเจ๊ขยองบักจูเนี่ยนะดื่มเหรอ <laughs> That's a good one คล้ายๆกับพูดประชดว่าแบบเออดีจริงบักจูดื่มเหรออะไรเงี้ยหมอโค้ชเรารู้จักมันดีเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนตัวยงมาขอถ่ายรูปกับคุณจูเว้ยตอนนี้เราเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าบักจูมันเป็นคนที่แบบไม่ชอบถ่ายรูปอะแล้วตอนนี้คือมันยอมให้แฟนคลับมาแบบ <laughs> เออเซลฟี่กับมันอะ นั่นแหละแล้วทีนี้ โค้ชก็เลยพูดกับคิมดันของเรานะคะเหมือนบ่นนะกับคิมดันว่าแบบเนี่ยด็อกเตอร์แดนคุณคิดว่าผมอ่ะจัดตารางแข่งสำหรับ next match อ่ะให้บักจูเนี่ยเร็วไปไหมอะไรเงี้ยหมอดันเราก็แบบฮะอะไรนะครับแล้วก็แบบผมแค่กำลังคิดว่าเนี่ย ครั้งที่ผ่านมาเขาแบบ ผ่านเวลาที่ยากลำบากมาแล้วสำหรับแมตช์ที่แข่งกับอีโดมินิกอ่ะเพราะว่าบักจูอ่ะต้องแบบลดน้ำหนักแบบรวดเร็วอ่ะคือมันผ่านเวลาที่ยากลำบากมาแล้วอ่ะแต่ว่าเนี่ยหลังจากแมตช์นั้นเนี่ยแล้วก็ยังจะต้องไปต่อแมตช์หน้าเร็วๆนี้อีกอ่ะคือมันไม่ได้มีเวลาให้พักเลยอ่ะถึงแม้ว่านั่นอ่ะมันจะเป็นอะไรที่บักจูต้องการอะนะแต่ผมเนี่ยสมองผมเนี่ยหยุดคิดไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ย ผมก็แบบ เริ่มคิดแล้วก็สงสัยกับตัวเองว่าเนี่ยผมกดดันเขามากเกินไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ หมอดันเราก็แบบว่าอ๋อ because เพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยโค้ชก็เลยบอกว่าก็ใช่แหละ แต่ว่าก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยตอนนี้บักจูอ่ะมัน hold the record of the highest match fee among อ่ะก็คือแบบเป็นคนที่ได้รับค่าตัวในการแข่งสูงสุดแล้วอ่ะในบรรดานักแข่งก็คือค่าตัวแพงสุดว่างั้นเถอะ ตอนนี้นะ แล้วก็ขอให้พูดตามตรงนะครับผมว่าบักจูมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ย มันก็เหมือนกับ unreal ก็คือเหมือนไม่อยากจะเชื่อแล้ว เหมือนฝันไปอ่ะนะ แต่ว่ามันก็มาอยู่จุดนี้ได้อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มกลัวแล้วล่ะครับว่า he going to end up with a serious injury ผมก็เริ่มจะกลัวแล้วว่าเขาอ่ะจะมีจุดจบ สักวันหนึ่งอ่ะจะมีจุดจบ การบาดเจ็บที่ serious อ่ะ serious injury อ่ะก็คือแบบการบาดเจ็บหนักแบบเออร้ายแรงอะไรเงี้ย ในอนาคตวันหน้าอะไรเงี้ย เออ that's the hard นั่นคือความจริงที่ยากจะยอมรับสำหรับนักกีฬาประเภทนี้นะเออก็คือแบบคนที่เขาเกษียณไปเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บอะทุกคน แล้วโค้ชก็บอกต่อว่า เนี่ยพอถึงเมื่อเวลานั้นมาถึงนะ ผมก็กังวลว่า บักคุณจูเนี่ย มันจะแบบว่า will be able to pick himself up again ก็คือแบบกังวลว่าบักจูมันจะดิ่งมากอะพอมันแพ้แล้วใช่ไหมจิตใจมันก็จะดิ่งจะ down มากทำให้แบบมันแบบลิฟตัวเอง up ไม่ไหวก็คือแบบดึงตัวเองขึ้นมาไม่ไหวอะก็คือมันจะเสียใจมันจะ down ดีไม่ดีมันเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่าจะทางกายภาพก็หมายความว่ามันอาจจะบาดเจ็บหนักจนแบบรักษาไม่หายอะไรเงี้ย อันนี้มันก็หมายถึงได้สองความหมายนะคะ ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนั่นแหละ เออ ทีนี้ โค้ชก็พูดต่อว่าเนี่ย การชนะต่อเนื่องของเขามาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย ก็คือชนะต่อเนื่องเยอะมากเลยอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะเริ่มที่จะกลัวแล้ว โค้ชกลัวก็เพราะว่าแบบคนเรามันต้องมีแพ้ชนะใช่ไหม ตอนนี้บักจูมันชนะยาวมาเลยอ่ะ มันจะต้องมีสักวันนึงที่มันแพ้อ่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะแพ้ด้วยคู่ต่อสู้ที่มันเก่งกาจจะผุดโผล่ขึ้นมาหรือว่าจะแพ้เพราะว่าอาการบาดเจ็บของมัน หรือว่าการที่หักโหมหนักเกินไปอ่ะ ยังไงซะวันนั้นมันก็จะมาถึงอ่ะ ซึ่งเนี่ยโค้ชก็กลัวว่าวันนั้นมันใกล้จะมาถึงแล้วไงทุกคน นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยหมอดันเราก็แบบว่า that fair I worry about that too ก็คือแบบเออ ก็ฉันก็เข้าใจได้นะ เพราะหมอดันเราก็รู้ใช่ไหมว่าบักจูเป็นคนยังไงอ่ะเราก็บอกว่าฉันก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาอ่ะ push himself because บักจูอ่ะมันผลักดันตัวเองมากเกินไป เพราะว่ามันเกลียดการแพ้อ่ะ แล้วแบบโค้ชเราก็แบบ you are telling me ก็คือแบบคุณมาบอกผมอย่างนี้งั้นเหรอ ผมรู้แล้ว เนี่ยเขาเนี่ยนะ แบบว่าควรที่จะ แบบจำเป็นต้องที่จะ kinder to his body ก็คือแบบ ยังไงอะใจดีกับร่างกายของตัวเองให้มากกว่านั้น ก็คือพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่พักไง แต่เขาก็บอกว่าการที่พูดกับบักจูนี่นะเอาหัวไปทุบกำแพงอะยังจะง่ายกว่าเลย เพราะมันไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ เนี่ยบักจูเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะว่าผมอ่ะเป็นห่วงมันมากแค่ไหนอะไรเงี้ย He has no idea how much I worry about him อ่ะเออนั่นแหละแล้วก็แต่ว่าอย่างน้อยนะพวกคุณสองคนอ่ะก็แบบ hitting it off well ก็คือแบบไปด้วยกันดีอ่ะเข้ากันได้ดีอ่ะหมายถึงว่า คิมดันกับบักจูเนี่ยนะโค้ชก็บอกแล้วหมอเราก็แบบฮะ ก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่โค้ชพูดอย่างเงี้ย แล้วโค้ชก็เลยบอกว่า his performance น่ะก็คือperformance ของบักจูเนี่ยมันก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่แบบหมอคิมดันเข้ามาในชีวิตมันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า เนี่ยผมไม่มีอะไรจะให้คุณมากกว่าการ ขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกซาบซึ้งใจ โค้ชซาบซึ้งใจแบบโอ้ยสำนึกในบุญคุณเหลือเกินอะไม่มีอะไรที่จะให้นอกจากแบบเออ ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วบักจูก็กำลังคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้คุยกับใครเหรอคะที่รัก <laughs> แล้วก็แบบว่า โค้ชก็บอกผมมั่นใจนะว่าคุณจูเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาแค่ไม่รู้ว่าแบบจะแสดงออกยังไงอะไรเงี้ย ใช่ค่ะเพราะบักจูเป็นคนที่มีปัญหาด้านการแสดงออกทางอารมณ์มากค่ะ อะไรอะไรก็เอาแต่โมโหเอาแต่หงิงแค้วหงิงฟันอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วหมอดันเราก็เลยบอกว่า ขอบคุณครับ แต่ว่าผมอ่ะก็ยังต้องทำงานหนักต่อไปอะไรอย่างเงี้ย I still have a lot of work to do ก็คือแบบยังต้องทำงานอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยโค้ชก็เลยบอกว่าครับ ฉะนั้นอ่ะ คุณต้องการพลังงานนะ กินกินสิกินสิ ดูคุณสิผอมหมดแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณไลคุณชอบโซจูไหมด็อกแดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลินให้นะ แล้วก็โค้ชโจเซฟก็บอกว่าเนี่ยขอลินให้ด้วยสิ ขอลินให้อีกแก้วด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย เอาเดี๋ยวเราจะเอาจีบีขึ้นนะโคตรน่ารักอ่ะโค้ชโจเซฟแบบเป็นมีมที่ตลกมาก แล้วหมอดันเราก็ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบThe coach เขาหมอคิมเราก็คิดนะว่าโค้ชเนี่ยสามารถดื่มได้เยอะไม่เมาแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้นะ ก็เลยแอบเทเทไปอีกแก้วหนึ่งอ่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเมาว่างั้นเถอะ แล้วทีเนี้ย20 นาทีผ่านไปนะทุกคน <laughs> นั่นแหละ แล้วบักจูอ่ะบักคุณจูมันก็บอกคุยกับน้องอีกคนนึงที่นั่งข้างกันใช่ไหมว่าเออนายอิ่มแล้วใช่ไหมงั้นอ่ะก็ serve me up a plate will you ก็คือแบบเนี่ยนายจะเสิร์ฟให้ฉันได้ไหมล่ะอะไรเงี้ยมันไม่ย่างเนื้อเองไว้มันรอให้เขากินอิ่มแล้วค่อยย่างให้มันอ่ะ ไอ้น้องนั้นก็แบบว่านี่ไงคะพี่จูรับไปก็ย่างเนื้อให้ บักจูก็เอาแก้วขึ้นมากึบดื่มน้ำครับผม แล้วทีนี้บักจูมันก็ <coughs> ไอใหญ่เลยครับ แล้วมันก็แบบว่า Who the hell put soju in my cup of water? มันก็แบบหยิงแค้วอีกแล้วมันโมโหอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันก็แบบว่า I will ฟักแฟงแตงโม kill you อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะฆ่าคนแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วหมอดันเราก็แบบโอ้ยเหงื่อตกเลย หมอดันเราก็บอกว่า เออเออขอโทษครับ แต่ว่านั่นมันแก้วของผมนะ คุณแบบคุณดื่มแก้วของผมทำไมอะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วโค้ชก็หัวเราะใหญ่เลยว่าแบบฮ่าฮ่า what a big deal มันจะเรื่องใหญ่อะไรล่ะอะไรอย่างเงี้ย ถ้านายจะดื่มนะ วันนี้แหละก็คือเป็นวันที่นายควรที่จะดื่มอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นวันเกิดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยบักจูก็แบบฟักแฟงแตงโมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ <laughs> ลูกเราก็แบบเอาเสิร์ฟน้ำให้ผู้ชายค่ะ Here sir, have some water เสิร์ฟน้ำให้ผู้ชายค่ะลูก แล้วผู้ชายก็แบบเงียบเลยนะ หลังจากที่รู้ว่าแบบเป็นแก้วของเมีย แทนที่เมื่อกี้นายยังบอกว่านายจะฆ่าเขาอยู่เลย ตอนนี้คือแบบเช็ดปากอย่างสงบเสงี่ยม <laughs> เขินมากสูไม่ฆ่าเมีย จะฆ่าแค่บนเตียงเท่านั้นอะ <laughs> ลูกเราต้องโดนแทงเขาสักวันแหละ <laughs> ทีนี้นะคะน้องเขาก็เลยบอกว่า you did end up having a drink after all <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดพี่จูก็ดื่มแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนกินเสร็จก็บอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะพี่จูสำหรับอาหารเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ happy birthday นะครับ จูก็ยืนพิง โอ้โห แก บอกคุณจูนะ รูปนี้ต้องเอาขึ้นแล้วไหมอะมันตัวสูงสูงยาวแบบ สูงยาวเข่าดีอะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่โอ้ <laughs> ต้องเอาเพลงนี้มอบเพลงนี้ให้บักคุณจูค่ะหล่ออีหลี ยืนแบบ เนี่ยเห็นไหมมันถ้ามันไม่ปากหมา ถ้ามันแบบยืนสงบเสงี่ยมนี่มันน่าเอ็นดูมากเลยเนาะเอ้ยแล้วทีเนี้ย น้องในทีมก็บอกว่าพวกเราจะไปต่อนะครับหมอคิมดันเนี่ยจะไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นบักจูมันก็เดินงับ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 มานะศูนย์ก็แบบว่าจะมาห่วงก้างอะนะหมอคิมดันเราก็เลยบอกว่าอ๋อไปไม่ได้หรอกครับ คืนเนี้ยคราวหน้าแล้วกันนะครับอะไรอย่างงี้ แล้วทีเนี้ยเสียงใหญ่ ๆ เหมือนหำก็ดังมาค่ะว่า get lost ก็คือแบบไล่อะให้ไสหัวไปนั่นแหละค่ะ แล้วเขาว้ายแกฉันเขินมาก ฉันเขินตอนนี้มากก็คือแบบ Doc Dan is coming home with me หมอดันจะกลับบ้านกับฉันอ้ายแล้วก็กอดคอ รูปนี้ต้องเอาขึ้น รูปนี้ต้องเอาขึ้น หล่อมาก แก ดูหน้ามันละมุนมากเลยอะแล้วฉันแบบจินตนาการหน้ามันในอนาคตที่มันจะเป็นแฟนที่แสนดีอะหน้านี้เลย อุ้ยแก มันเหมือนแบบ boyfriend wife มากเลย มันเป็น wife ที่แบบแฟนเวอร์ๆอะตอนเนี้ยคือมันเขินชิบหายเลยอะแก แล้วมันไม่เคยเอาหัวแนบแบบเอียงหัวไปซบกับหัวหมอดันนี่เป็นครั้งแรกอะเป็น wife แฟนครั้งแรก ไม่ใช่สิครั้งที่สองเพราะครั้งแรกก็เป็นภาพตอนที่เขายืนแปรงฟันหน้ากระจกด้วยกันใช่ไหมอันนั้นก็คือแบบ boyfriend wife แล้วหนึ่ง อันนี้คือ boyfriend wife แล้วสองแก คู่รักเวอร์น่าละมุนชิบหายเลยหรอ ลูกเราก็เขินอ้ายนั่นแหละ แล้วทุกคนก็แบบโคตรอึ้งเลยนะในทีมก็แบบว่า เอ้ย seriously จริงเหรอ นี่พี่จู พี่จูเนี่ยจะ looking out for someone ก็คือแบบดูแลคนอื่นนะดูแลคนอื่นเป็นด้วยเหรอ ทุกคนคือน่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่านี่คือเป็นสิ่งที่แบบ amazing มากที่แบบคุณจูมันจะดูแลใครสักคนเหรอ เนี่ยไม่เคยพบเคยเห็นเนี่ย วันนี้พวกเราได้เห็นแล้วครับ อะไรอย่างเงี้ย Now I truly see everything อ่ะ ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วว่างั้นเถอะ ลูกเราก็แบบหน้าแดงเหงื่อตกคือแบบอะไรอย่างงี้ เออแล้วก็มีลูกน้องในทีมนะก็แบบนี่ใครถามนายเนี่ยอะไรเงี้ย เห็นไหมน่ะ พี่เขาเมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบว่างั้นพวกเราไปก่อนนะครับ see you to next week ก็คือแบบเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลูกเราก็คิดว่าแบบฮะนี่คุณจูเมาหรือเปล่าเนี่ย ฉันเดาไม่ออกเลยอะไรอย่างงี้ ก็มองหน้าเขาก็หล่อมากนี่จูหล่อมากอะแกโอ้ยบุญวาสนาคิมดันของเรานะคะสวยนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยบักจูก็มองมาที่ลูกเราก็แบบเอ้ยสูเขินหน้าหล่อๆแล้วก็แบบเฮ้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดหลายคำพูดแค่แบบ เฮ้ยคือหล่อชิบหายเลยอะหน้านี้ก็ต้องเอาขึ้นแล้วไหมอะหล่ออะแล้วลูกเราก็มันก็ล้มใส่ลูกเราเลยสุดแล้วลูกเราก็กอดไว้อะวาสนาหมอคิมดัน เออ เป็นวาสนาผู้ใดน้อใช่ไหมเพลงเออนั่นแหละมอบให้หมอดันเราเลยค่ะ ชนะเลิศ ผู้ชนะเลิศก็คือหมอคิมดันค่ะ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ย I'm drunk so lead the way อะไรเงี้ย ฉันเมาแล้วนำทางอะไรเงี้ย พาไปอะไรอย่างงี้เนาะสูเราก็แบบอุ้ยนี่มันเมาจริงหรือเมาเล่นวะ แต่ว่ามันก็คิดนะว่า ฟักแฟงแตงโมเงี้ย มันก็คิดว่าแบบ ฉันคิดว่าเป็นน้ำอะไรเงี้ย I thought it was water อะก็แสดงว่ามันเมาจริงไหมวะ แต่ว่าโซจูแก้วเดียวเองนะแก แก้วเล็กๆ มันจะเมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างมากมันก็แค่ซึมอะมันไม่น่าจะเมาถึงขนาดแบบเซขนาดนี้ เราก็แบบจำความไม่ได้มันแกล้งหรือเปล่าวะหมอคิมเราก็เลยแบบ He really is drunk ก็คือแบบเขาเมาจริงๆเลย แล้วก็เป็นต่อแบบ to be continue อะแก จบแบบนี้แล้วอะจบแบบเนี้ยแล้วก็แบบ โอ๊ย จบแบบนี้ ฉะนั้นนะ ฉันเดาได้เลยว่าเมาแบบเนี้ย chapter หน้านะสู่เน็ตกันแน่นอนค่ะ เน็ตกันแน่แซบแน่ค่ะอุ้ยแล้วก็ chapter หน้าเราน่าจะได้เห็นแบบแท่งไฟกระบองกระบี่ของพวกจูอ้ายรอไม่ไหวทำไม10 วันมันนานจังนะแก นั่นแหละ แล้วทีเนี้ย คือฉันว่านะ เดาถ้าจะให้เดา EP ต่อไปนะสู ฉันเดาว่าจะให้ของขวัญอะมาตั้งกี่ EP เราไม่ให้สักทีเนี่ยแก เราก็ไปทำงาน EP นี้ก็มาเลี้ยงฉลองวันเกิดมันอีก ยังไม่ได้ให้เลยของขวัญน่ะ ทีนี้ฉันก็เลยคิดว่าเนี่ยยังไม่ได้ให้หรอก น่าจะอีกสัก3 EP ถึงจะได้ให้ EP หน้านะแกกำลังจะแบบทำให้ล่อพากันกลับบ้าน แล้วกำลังแบบคอเคลียร์กันแบบทำให้กระหนุงกระหนิงกระเขินกันอะกำลังจะเสียบใส่กำลังจะแบบว่าเข้าด้ายเข้าเข็มแบบสลับเฮ้ยอามาจูอามาจี้กัน ทีนี้ก็จะเป็นแบบว่าโปรดติดตามตอนต่อไปอาทิตย์หน้าก็คงยังไม่ได้เข้าค่ายได้เข้าเข็มหรอกอย่างน้อยก็แค่แบบเซาเฟียกันอย่างน้อยก็แค่เฟียกันอะแล้วก็ EP ถัดไปก็จะเริ่มเน็ตของจริง เน็ตอย่างน้อยต้อง2 EP อะเน็ตไปอีก2 EP แล้วให้ของขวัญจริงๆ EP ที่4นับไปเลยต่อจากนี้นะแก ยเพราะไม่ได้เน็ตมา 4-5 EP แล้ว จากสถิตินะคะ สูไม่เคยเกินนี้ แล้วก็ต้องมาเน็ตกันค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อีก 10 วันวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 12 See you again วันที่ 12สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ผิดพลาดกันเลยขออภัยด้วยนะทุกคน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันเพื่อนกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนจะได้มีกำลังใจกันต่อทำคลิปในต่อไป สวัสดีค่ะ